นะครับรถปิกอัพกระบะหลังห้ามนั่ง ทุกครั้งที่ท่านเดินทางจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพก็มีหลายโอกาสที่นั่งกันไปเป็นกลุ่มเป็นหมู่ต่อไปนี้ท่านนั่งไม่ได้ ต้องช่วยกันที่จะทำให้ได้นะครับสำหรับช่วงเล่นน้ำสงกรานต์ถ้าท่านจะเอาโอ่ง เอาถังน้ำใส่บรรทุกกระบะหลังไปได้ไม่เป็นไรแต่ตัวท่านจะไปยืนไปนั่งอยู่ที่กระบะหลังไม่ได้ท่านต้องนั่งในที่นั่งของท่านในตัวรถที่เบาะต่างๆนิรภัย
มึงนี่แม่งก็ช่างไอ้เหี้ยนะแต่คือมึงก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะคือพูดแบบไม่ใช่สมองอ่ะไอ้เหี้ย นะ เอ๊ะพอคนจะเล่นสงกรานต์เนี่ยเขาอะไรเขาเอาถังน้ำขึ้นในรถก็พักพวกเพื่อนฝูงมันถึงสนุกนั่งท้ายรถสัก5-6 คนสนุกหรือว่าโอเคมึงให้เขานั่งเอาถังน้ำใส่รถแล้วนั่ง2 คนนะนั่งหน้า2 คนไปพอไปถึงพื้นที่ปุ๊บไอ้คนนั่งหน้าลงไปตั้งท้ายรถแล้วคนเดียวอยู่หลังท้ายรถนะสายก็ว่ามึงว่ามันสนุกตรงไหนไอ้ควายไอ้แม่เย็ด มึงนี่แม่งปัญญาอ่อนมากเลยไอ้เหี้ย กูถามนี่เขาจะไปเล่นเขาจะไปยังไงฮะให้กูวิ่งตามไปนะนั่งรถเมล์ตามไปนะไอ้เหี้ยมึงนี่แม่งไอ้เหี้ยคนโง่วาสนาดีจริงๆนะ กูงงจริงนะมึง กูงงมาก